นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ตรงกับวันอังคารแรม 9 ค่ำเดือน 6 ปีขานนะครับ วันนี้เป็นวันอธิบดีและเป็นวันอุบาทนะครับในวันเดียวกันหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแสด สีเหลืองส้มสีหมากสุก ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆนะครับสีขาวไข่มุกสีครีมสีงาช้างสีบอลทองครับ ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศบูรพาหรือทิศตะวันออกนะครับ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับที่เป็นมงคลก็คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มนะครับ เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า Mindset วันนี้จูกัดเหลียงขงเบ้งได้กล่าวไว้ว่าการบริหารคือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยความร่วมมือของผู้อื่นนะครับอ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ผู้บริหารธรรมดาใช้ความสามารถของตนเองผู้บริหารระดับกลางใช้ความสามารถของคนอื่นผู้บริหารระดับสูงใช้ปัญญาของคนอื่นนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ